สวัสดีครับ แซมมาแนะนำ4ประตูที่มีการจัดแคมเปญราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับผมเป็น Toyota Revo 4 ประตู 2.4e เกียร์ธรรมดานะครับ ทั้งหมดเลยที่จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับผมแต่แซมจะเน้นย้ำที่คันที่เลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 นะครับ เป็นแบบมีแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งนะครับผมเป็นปี 18 ทั้งหมดนะครับ ราคา 379,000 บาททั้งหมดเลยทั้งล็อตนะครับ ราคาเท่ากันทั้งหมด ใครมาก่อนก็เลือกไปก่อนไมล์น้อยก่อนเลย คลิปนี้แซมจะเน้นเฉพาะรถแบบมีแคลรี่บอยแล้วก็ราคา 390,000 เลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 นะครับ มาเริ่มจากคันแรกก่อนเลยคันนี้พิเศษนิดนึงก็คือเป็นแบบไม่มีแคลรี่บอยแต่เลขไมล์น้อยครับกท623นะคันนี้เลขไมล์ 45,000 นะครับ เป็นหน้าเดียวกันทั้งล็อตเลยปี 18 2.4e นะครับผม ต่อมากทนี้ครับ581นะ เลขไมล์ 75,000 นะครับผม ต่อมา 2050 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 90,000 นะครับผม ส่วน 574 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 85,000 นะ ต่อมา 981 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 87,000 นะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเพิ่งจองไปนะครับผมกท601 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 53,000 แซมจองไปเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมากท605 แซมไม่แน่ใจว่าเลขไมล์เท่าไหร่แต่ว่าข้าม 100,000 นะครับ แซมก็เลยไม่ได้ดูว่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วแถมนิดนึง 4 ประตูหัวเดี่ยวพวกนี้เลขไมล์ 350,000 นะครับ ราคา 379 นะ มาตามมาเรื่อยๆเลย นี่ ต่อมาคันนี้ก็เลขไมล์แสนขึ้นนะ แซมขอข้ามไปนะครับผมแซมจะเน้นในส่วนของคันที่เลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 นะครับ แล้วก็แถมนิดนึงคลิปนี้อย่างที่แซมเคยรีวิวไปก็คือตัวหัวเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ที่รถว่างอยู่เหลือ 2 คันนะ ที่รถว่างอยู่เหลือ 2 คันนะครับ ก็คือกทนี้ครับผม 7187 นะครับกทนี้ 7187 นะครับผมปี 18 หัวเดี่ยวเกียร์ธรรมดานะครับ D-Max 1.9 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 205,000 นะครับผม คันนี้ว่างอยู่นะ ดูกทก่อน 7187 นะครับ ว่างอยู่ 205,000 นะ ต่อมากทนี้ 7231 ก็ยังว่างอยู่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 207,000 นะครับ2คันนี้ราคา 220,000 บาทนะครับ 220,000 บาทนะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ2คันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ มาต่อ เอาแบบ4ประตูคลิปนี้เน้น4เน้นแต่4ประตูนะครับผม4ประตูตัวเตี้ย มาต่อคันนี้เลย เลขไมล์น้อยนะ ต่อมากทนี้ครับผม อาจจะ ซิดนิดนึงนะครับ ทะเบียน1999นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 78,000 นะครับรถสวยแซมดูแล้วคันนี้นะ ต่อมากท46เลขไมล์ 84,000 นะครับ46 61ครับกทนี้เลขไมล์ 89,000 นะครับ ต่อมา9099เลขไมล์ 93,000 ครับผมกท9997เลขไมล์ 99,628 นะครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผม ต่อมากท987นะครับผม เลขไมล์ 73,100 นะตอนนี้ตัวนี้นะครับผม604เลขไมล์ 80,000 นะ604เลขไมล์ 80,000 603อันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ100,000นะครับผม คันนี้เป็นปี16นะเลขไมล์หลักหมื่นเช่นกันราคาเดี๋ยวแซมเช็คให้อีกทีหนึ่งนะสังเกต ปี17โทษทีครับเป็นตัวก่อน minor change นะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะแต่ถ้าเป็นตัว minor change แล้ว กระจังหน้าจะเป็นแบบ สีดำนะครับผม มา แซมก็จะเน้นแต่ที่มี Carry Boy แล้วก็เลขไมล์ไม่ข้าม 100,000 นะครับผม เพราะว่าลูกค้าจะถามมาในส่วนของแบบไม่มี Carry Boy ซะเยอะเลยนะครับแซมก็จะคัดมาแต่คันที่มี Carry Boy แล้วก็เลขไมล์น้อยๆนะ มาต่อมาคันนี้607 607คันนี้จะเลขไมล์อยู่ 57,000 นะคันนี้ 57,000 นะครับคันนี้แซมก็ดูรถแล้วคันนี้รถสวยนะ607เลขไมล์ 57,000 ก็คือตอนนี้ ทั้งล็อตที่โกดังบางนาเลขไมล์น้อยสุดจะอยู่ที่ 50,000 นะใครมาก่อนก็เลือกไปก่อนนะ ช้าอดนะครับผมเพราะเราขายราคาเท่ากันทั้งล็อตเลยนะครับผม 379,000 บาทนะครับ ต่อมากทนี้ครับ49นะครับผม49เลขไมล์แซมไม่แน่ใจยังไงทักมาหาแซมอีกทีนึงนะครับแซมไม่ได้จดเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับผม มาเดินมาเรื่อยๆนะครับใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนะ 2053คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับผม2053 37นี้ก็เช่นกันนะครับผม52คันนี้ อยู่ที่ 90,000 นะครับผม แล้วก็3คันต่อจากนี้เลขไมล์ 100,000 ขึ้นทั้งหมดเลย นะครับกทนี้ครับ8705นะครับ แล้วก็คันนี้เช่นกันนะ2097นะครับผม แล้วก็4493นะเลขไมล์100,000 ขึ้นนะครับผม ต่อมากทนี้ครับผม99909นะครับ9990เลขไมล์ 93,000 นะครับผม9459ครับนะครับคันนี้เลขไมล์ 88,366 นะ ต่อมากท981นะครับผมเลขไมล์ 87,000 นะ ใกล้หมดแล้วนะครับผม299นะครับกทนี้ เลขไมล์ 73,402 กิโลนะครับผม โอ้คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ครับเนี่ยแซมไม่แน่ใจละไม่ได้จดมานะรถน่าจะล็อกด้วยแต่แซมดูแล้วรถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับคันนี้นะ คันสุดท้ายครับผมเลขกท4300นะครับ เลขไมล์ 86,888 นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับที่โกดังบางนาก็มีอยู่ราวๆเกือบ20 คันนะครับ แซมก็คัดมาแต่เลขไมล์คันที่ ไม่ข้าม 100,000 นะครับ น้อยสุดตอนนี้อยู่ที่กท607นะครับเลขไมล์ 57,000 นะ 57,000 เดี๋ยวลองไปดูอีกครั้งหนึ่ง มันจะจอดอยู่ไหนนะ แต่แซมดูรถแล้วรถสวยนะ607นะครับผม ช่วงนช่วงล่างไม่เป็นสนิมเลขไมล์น้อยด้วยน้อยที่สุดณตอนนี้อยู่ที่ บางนานะครับผม607ส่วนเป็นแบบไม่มีแครี่บอยแล้วก็มีนะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบมีแครี่บอยเนี่ยเราก็ลงเล่มให้เรียบร้อยเป็นปี18ทั้งหมดเลยนะครับ ปี18ทั้งหมดเลยนะครับผม มา โอ้คันนี้เปิดได้อ่ะเดี๋ยวลองดูคันนี้นิดนึง โอเค มา คันนี้ อ๋อล็อก คันนี้กท94แซมไม่แน่ใจเรื่องเลขไมล์นะครับยังไงทักมาหาแซมอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูกท607นิดนึงที่ไมล์ 53,000 น้อยที่สุดแล้วนะครับมาคือคันนี้ แต่แซมดูแล้วช่วงลงช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะกทนี้นะ607เลขไมล์อยู่ที่ 53,000 นะ นี่ครับเห็นไหมครับไม่ได้เป็นสนิมนะ เลขชัดซีชัดเจนนะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้นะ แครี่บอยทรงเก่งนะครับเป็นแบบนี้หมด มานี่ นะครับ สวยๆทุกคันเลย นะครับ สวยงามสวยงามนะสวยงามดู ด้านทงด้านท้ายนะสวยอยู่ นะ มา ลองดูช่วงล่างหน่อย อันนี้เป็นโคลนเฉยๆนะครับสีแดงๆไม่ได้เป็นสนิมนะ ดู เห็นไหมครับเป็นขี้โคลนเฉยๆนะครับ นี่ นะครับไม่ได้เป็นสนิมเลยนะครับสวยงามสวยงาม ก็แนะนำคันนี้นะครับ607นะครับ607ปี18ราคา 379,000 จบเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะแซมจะมาแนะนำเฉพาะตัว4ประตูตัวเตี้ยที่มีการจัดแคมเปญราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ใครสนใจที่จะเข้ามาดูรถก็โทรหาแซมล่วงหน้าก่อน1วันนะครับที่โกดังไบเทค โกดังบางนาติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับนี่ ติดกันเลยนะครับผมมาไม่ยากครับก่อนถึง4แยกบางนานิดเดียวมาไม่ถูกยังไงโทรหาแซมได้นะครับเดี๋ยวแซมแชร์ location ไปให้ 086-354-3692 นะครับ 086-354-3692 นะครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม